เมื่อคืนนี้หมดสภาพไก่เดทองจริงๆครับโอ้โหหลังเกมอังเก้ปอสเตโคกูยอมรับว่าโคตรผิดหวังฟอร์มของสเปอร์ในครึ่งหลังมากๆนะครับ อังเก้ปอสเตโคกูกุนซือของสเปอร์ออกมาแสดงความผิดหวังอย่างมากกับฟอร์มในครึ่งหลังของลูกทีมหลังเกมที่ออกไปแพ้ฟูแล่มแบบหมดสภาพเลยครับ0-3สำหรับสเปอร์ อังเก้ก็พูดประมาณว่า เราไม่ได้ยอดเยี่ยมเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังครึ่งแรกยังพอได้เราเสียประตูแบบน่าผิดหวังในครึ่งหลังเราหาเกมของตัวเองไม่เจอเลยความเข้มข้นก็ลดลง การเล่นในพื้นที่สุดท้ายของเราไม่ดีเลยแต่มากกว่านั้นคือการเล่นโดยรวมน่าผิดหวังมากมีสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งปีที่เราสามารถภูมิใจกับตัวเองทั้งความเข้มข้นและจังหวะของเราแต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลัง พูดถึงการขาดหายไปของมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราไม่ได้เล่นดีในวันนี้ มิกกี้ฟันเดอร์เฟนเนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่เราเล่นได้แย่ในวันนี้เลย เมื่อถูกถามว่ามันเหมือนกับการก้าวไปข้างหน้า1ก้าวแล้วก็ถอยหลังอีก1ก้าวหรือเปล่า มันเหมือนกับการก้าวไปข้างหน้า4ก้าวและถอยหลัง1ก้าวถ้าเราก้าวไปข้างหน้า1ก้าวแล้วถอยหลัง1ก้าวเนี่ยป่านนี้เราคงอยู่อันดับ18มากกว่า อันนี้คือสิ่งที่อังเก้นะครับได้เปิดใจหลังเกมเมื่อคืนนี้ครับโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เจ็บจัดเลยนะครับไปโดนฟูแล่มสอนบอลครับ 3-0 นะครับจี๊ดๆเลยครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ฟอร์มยังดีอยู่เลยครับแต่มาช็อตแบบนี้เอาดื้อๆครับอังเก้ก็ช็อต feel ไปเลยครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับฟอร์มของท็อตแนมฮอสเปอร์จุดๆฮะ